ครับวันนี้ก็ทำการจัดส่งลูกแม่ล้านอีกเอ่อสองคู่ครับผม ไปกาฬสินธุ์หนึ่งคู่แล้วก็ ไปอุบลอีกหนึ่งคู่ครับผม ก็หมดแล้วชุดนี้อันนี้วันที่สิบสี่ก็ครบสองเดือนพอดีครับผมไก่ครบสองเดือนพอดี ครบสองเดือนก็จัดส่งแล้วตอนนี้ก็หมดครับผมลูกแม่ล้าน ก็เพื่อนๆ เอฟ ซี ก็ ถามกันเข้ามาเยอะเนาะ ว่าลูกแม่ล้านเหลือไหมไม่เหลือครับผมหมดก็เหลืออีก เอ่อ สองสามตัวมันเป็นรุ่นเล็กกระจองไว้แล้วแหละหนึ่งคู่ ก็เหลือ เอ่ออีกสามตัวจะส่งสิ้นเดือนครับผมเล็กอ่าติดเล็ก คือเขาไม่ค่อยเอ่อกินอาหารไม่ทันเพื่อนโตไม่ทันเพื่อนก็ ก็รอส่ง ช่วงสิ้นเดือนครับผมเล็กตอนนั้นชุดนั้นยังเล็กกว่านี้อีกสองเดือน พวกนี้ค่อนข้างจะโตสมบูรณ์ครับผมเนี่ยสมบูรณ์ดี นี่ครับผมก็จะ ตัวนี้ส่งไปอุบล ตัวนี้ไปกาฬสินธุ์ตัวผู้ผู้เมียครับผมผู้เมีย พรุ่งนี้ก็มีส่งไข่แม่ล้านเพราะว่าผมเอาออกมาพรุ่งนี้ก็ไข่ละก็แบ่งไป ให้ เอฟ ซี ทางภาคใต้ครับผมเพราะว่าเดือนมันค่อนข้างไกลเนาะ ไกล ก็ เอฟ ซี เอาเป็นไข่ก็ไม่ว่ากันก็แบ่ง แบ่งให้ครับผมแบ่งให้แต่คงจะ คงจะเลิกแบ่งแล้วผมเอ่อไข่เนี่ยสำหรับไข่แม่ล้านนะเพราะว่าคนถามลูกมาเยอะเลย พรุ่งนี้ก็จะมาคัดเอ่อ ไข่ส่งให้ เอฟ ซี อันนี้ก็วันนี้ก็ส่งตอนนี้ไปก่อน ก็หมดจริงๆครับผมหมด เราแม่ล้านเนี่ยผมเห็นไหมครับเหลือแต่เดียวตัวนี้วิ่งเล็กๆเนี่ยแล้วก็หลุดออกไปตอนผมจับข้างนอกสองตัวยังเล็กเล็กจัดครับผมเนี่ย เป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่าเขากินอาหารไม่ทันเพื่อนครับผม กินอาหารไม่ทันเพื่อนส่วนพวกนี้ ก็อีกสักหน่อยก็จะแบ่งแล้ว นี่ครับผมเนี่ยหลุดออกมา ข้างนอกเนี่ยยังเล็กอยู่เลย นี่ผม ก็จะส่งสิ้นเดือนนะผม หมดครับผมแม่ร้านหมดเนี่ยแม่แม่ร้านก็ปล่อยตอนนี้ปล่อยผสมแล้วผมปล่อยผสมแล้วเนี่ย ปล่อยผสมอยู่กับตัวผู้ นะครับ แม่พม่าหลักๆผมไม่เห็นนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เป็นแม่ลูกอ่อนแล้วก็เจ็ดกำลังฟักอยู่มีแค่นี้แม่พม่าผมทำอยู่ไม่ได้มีเยอะผมเนี่ย แม่พม่า ไม่ได้ทำเยอะอะไรมากผมลูกไก่ก็เลยค่อนข้างจะไม่ทันกับความต้องการของ เอฟ ซี เนาะ นี่นี่ก็ เพิ่งปรุงออกมา นี่ครับ อันนี้ก็ เริ่มจะส่งได้แล้วอันนี้แม่เบี้ยว แม่เบี้ยว เริ่มจะส่งเดี๋ยวสักหน่อยก็จะคัดส่งให้ เอฟ ซี แล้ว ชุดนี้ก็ได้หนึ่งเดือนประมาณเกือบหนึ่งเดือน แม่นี่ มีแค่นี้ครับผมข้างนอกก็ไม่มีครับผมข้างนอกไม่มีเลยก็มีเป็นไก่ พวกนี้ก็ เจ็บขา พวกนี้ส่งไม่ได้ ก็มาคัดให้ เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี โทรมาจองเยอะ ผมก็ไม่ค่อยอยากได้รับจองอะไรเท่าไหร่หรอก ก็คือเป็นว่าเพื่อน เอฟ ซี คนไหนโทรมาตอนที่ผมมี คนนั้นก็จะได้ไปเนาะ คนนั้นก็จะได้ไปจังหวะที่โทรมาแล้วผมมีพอดีอะไรแบบนี้นะ นี่ผมนี่ก็ ส่งชุดนี้ก็จะหมดแล้ว ก็จะเอาเป็นชุดนี้ไปปล่อยลงลงดินแทนนะครับผม ชุดนี้ปล่อยลงดิน นี่ก็จะเป็นก๋อย ก๋อยเอามาเข้าไว้ไหม ข้างในไม่มีแล้วผมหมด <laughs> นี่เดี๋ยวตัวเดียว ก็มาถ่ายอัปเดตเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ดูเนาะ เพราะว่าโทรมาทุกวัน เพื่อนๆ เอฟ ซี อ่ะ เพื่อนๆ เพื่อนๆ เอฟ ซี โทรเข้ามาทุกวันเลย ผมก็ ก็แจ้งตามที่นั่นแหละผม ไก่มันไม่มี ไก่มันไม่มีจริงๆ มันทำไม่ทันเนาะ เพราะไก่ผมมันไม่กี่แม่ด้วย ก็ โทรมาคนไหนโทรมาจังหวะที่มันมีก็ได้ไป อ่า ช่วงไม่มีก็บอกตรงๆว่ามันไม่มีครับผม มันไม่มี ผมทำไม่ทันหรอก ผมทำไม่ค่อยทันหรอกไก่อะ เพราะว่า เอฟ ซี ประจำก็ ก็มีเยอะพอสมควรแล้ว เขาก็สั่งจองเรื่อยๆ บางครั้งก็ ก็ได้แบ่งให้บ้าง บางครั้งก็ไม่ได้แบ่ง ต้องกระจาย กระจายให้คนอื่นไปบ้างอะไรแบบนี้ครับผม เพราะบางคนก็ได้ไปเยอะ ได้ไปเยอะก็อยากให้กระจายไปทางอื่นบ้างอะไรบ้างแบบนี้ก็ ก็แล้วแต่คุยกันครับ แล้วแต่คุยกัน ก็ มาแจ้งให้ เอฟ ซี ดู มาถ่าย เอฟ ซี ดู มันไม่มีจริงๆ มันไม่มีจริงๆครับผม มันหมดจริงๆ ลูกแม่ล้านอ่ะ หมดจริงๆ ตอนนี้ก็ไข่แล้วก็ไข่แล้วผมก็จะคัด คัดไข่ส่งแล้วพรุ่งนี้อ่ะ นี้ผมจะคัดไข่ส่งให้ เอฟ ซี แล้ว ไข่ก็ ตอนนี้ได้สี่ฟองแล้ว สี่ฟอง เราจะคัดให้ เอฟ ซี ไข่ ส่งไปใต้ครับผม ส่งไปภาคใต้ ก็มาถ่ายเพื่อนๆได้ดูกันครับผม อัปเดต อ่า อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันครับผม เลี้ยงแบบธรรมชาตินี่แหละ ไม่ได้เลี้ยงอะไร เอ่อ ทำระบบฟาร์มใหญ่โตอะไรมาตรฐาน ผมเลี้ยงแบบบ้านๆเนาะ มันก็จะได้ เอ่อ ปริมาณที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ผมก็จะ เน้นแม่หลักๆ แม่แก่ๆ คืออยู่กันมานานแล้วจ่ายลูกมาเห็นผลงานผมอะไรแบบนี้ก็ ก็ทำแต่แม่หลักๆเนาะ แม่ใหม่ๆไม่ค่อยได้เอามาทำ มันก็เลยมีน้อยครับผม ก็มาถ่ายเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ดูกันครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ